สวัสดีครับ ผมนายธนวัฒน์ ยนต์ลอย นักศึกษาชั้นปีที่สี่ สาขาสัตวศาสตร์ วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง การย่อยคาร์โบไฮเดรตที่ทางเดินอาหารส่วนล่าง การย่อยคาร์โบไฮเดรตที่ทางเดินอาหารส่วนล่าง จะมีในสองหัวข้อคือ หนึ่ง ลำไส้เล็ก สอง ไส้ติ่งและลำไส้ใหญ่ หนึ่ง ลำไส้เล็ก ในลำไส้เล็ก คาร์โบไฮเดรตที่มาถึงลำไส้เล็กส่วนหนึ่งจะเป็นโครงสร้างพืช เช่น เซลลูโลส เฮไมเซลลูโลส และอีกส่วนหนึ่งเป็นพวกที่ย่อยง่ายที่รอดจากการหมักในลูเมน นอกจากนี้ยังมีคาร์โบไฮเดรตที่สะสมอยู่ในตัวจุลินทรีย์ด้วย ถ้าสัดส่วนของพวกที่เป็นโครงสร้างมากกว่าจะมีการย่อยคาร์โบไฮเดรตที่ถูกย่อยได้น้อย การย่อยคาร์โบไฮเดรตในลำไส้เล็กจะถูกย่อยโดยเอนไซม์อะไมเลสและมอลเตสที่หลั่งออกมาจากตับอ่อนและผนังลำไส้ และที่หลั่งออกมาจากผนังลำไส้เช่นเดียวกับในสัตว์กระเพาะเดี่ยว ผลผลิตสุดท้ายของการย่อยคาร์โบไฮเดรตจะได้กลูโคสเป็นส่วนมาก และถูกดูดซึมนำไปใช้ประโยชน์ต่อไปได้ครับ สอง ไส้ติ่งและลำไส้ใหญ่ ในไส้ติ่งและลำไส้ใหญ่ คาร์โบไฮเดรตที่มาถึงไส้ติ่งและลำไส้ใหญ่ ส่วนมากจะเป็นคาร์โบไฮเดรตที่เป็นโครงสร้าง คือ เซลลูโลส เฮไมเซลลูโลส และมีแอลฟากลูแคนที่เล็ดลอดจากการย่อยในลำไส้เล็ก กระบวนการย่อยคาร์โบไฮเดรตที่เกิดขึ้นจะเหมือนในลูเมน ซึ่งเป็นกิจกรรมของจุลินทรีย์ แต่คาร์โบไฮเดรตที่มาถึงจุดนี้จะมีความเข้มข้นของเยื่อใยสูงมากในลูเมน สรุปการย่อยคาร์โบไฮเดรตในทางเดินอาหารของสัตว์เคี้ยวเอื้อง การย่อยได้ของเยื่อใย คือคาร์โบไฮเดรตที่เป็นโครงสร้างยังจะขึ้นอยู่กับลักษณะของอาหารที่กินเข้าไปด้วย โดยเฉพาะสัดส่วนของอาหารข้นต่ออาหารหยาบ อาหารที่ให้สัตว์เคี้ยวเอื้องซึ่งปริมาณอาหารข้นในสูตรอาหารจะมีผลกระทบต่อการย่อยได้ของเยื่อใย ทั้งนี้เป็นเพราะจุลินทรีย์ที่ย่อยคาร์โบไฮเดรตที่ไม่เป็นโครงสร้างได้เร็ว ทำให้ความเป็นกรดด่างในลูเมนจะต่ำ ไม่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ในกลุ่มที่ย่อยเยื่อใย ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ